สวัสดีค่ะพบกันใหม่แล้วนะคะ วันนี้มาจะมานำเสนอ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ จาก Pretty Doll by Pretty Lens เบลนสัมผัสแบบไม่พึ่งแอปนะคะ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์นี้ดูมาอยู่นะคะ ก็มาก็ใส่ของพี่ด้วยนะ มาก็ใส่แล้วนะคะ ใส่รู้สึกว่าสบายสบายมากๆนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลนะ คือจริงๆอะมาซื้อมาสองสี สีแรกก็คือสีน้ำตาลดำ อันนี้เป็นน้ำตาลอ่อนๆนะคะ นะหน้าย่นเนาะ ก็ จะมาสอนวิธีการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ อันนี้คือ CNC นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นแบบ เป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ หรือ Big Eye นะคะ ตัวนี้ คือตัวนี้จะใช้เลย อันนี้คือ 60 มิล คือดีมากๆ ใช่ปะ60 มิลเนาะ มันเยอะปะ 60 ไม่รู้ไม่ได้อ่าน ก็ตัวนี้จะดีมากนะคะ อันนี้คือดีสุดแล้วนะ CNC อันนี้คือจะตลับใส่เลนส์นะคะ จะร่วง ก็เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะ เปิดยากมาก เฮ้ยแดน ถามว่าทำไมถึงไม่มี ถามว่าทำไมถึงไม่มีเจ้าตัวแบบว่าเป็นกระปุกกระปุกเป็นกระจุกอะ ถามว่าทำไมถึงไม่มีนะ ก็คือว่า เดี๋ยวเห็นหน้าแมน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เห็นหน้าปะ ในกระจกอะ ถามว่าทำไมถึงไม่มีตัวจุ๊บ ก็คือว่ามาทิ้งเรียนนะคะ เพราะมาไม่ค่อยชอบตัวจุ๊บนะ มาใช้แต่ปลายมือนี่เองนะคะ ปลายมือเนาะ ก็เห็นแบลขนาดนี้นะ คิดว่าตอแหลเหรอจ๊ะ ไม่ได้ตอแหลนะจำเอาไว้นะคะ ก็ อันนี้ RY นะคะ ก็คือว่ามาซื้อจากเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ พิธีดอนะคะ ก็เขาไม่แถมตลับให้ก็เลยต้องไปซื้อตลับเล็กๆมานะคะ ค่ะก็ หมดตังไปทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่นับถ้วนนะคะ ก็จะมาสอนกันนะคะ ก็คือว่าขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเปิดฝาออก คือ 6 ชั่วโมงปั๊บ เปิดฝาออก เอาน้ำทิ้งนะคะ ต่อมาก็ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จะล้างเป็นสบู่ต้องเช็ด ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดนะคะ หรือจะตากแห้งง่ายนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ บีบลงไปในนี้นะคะ จำไว้นะ แล้วก็ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นหยิบ ตลับคอนแทคมานะคะ แล้วก็ใช้เป็น เจ้าตัวนี้นะคะ ไปฉีด ข้างในตา เอ้ย ข้างในคอนแทค ข้างนอกคอนแทคนะคะ มันจะมีบอกอะไรอยู่นะตรงเนี้ย หลักสูตร อุ้ยร่วง ก็ทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่ไว้ในตลับเลน เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อมาวิธีการใส่ เปิดฝาออกนะคะ แล้วก็ ล้างอย่างนี้นะอุ้ย บีบแล้วก็ล้างอย่างนี้นะคะ เพื่อจะให้น้ำเนี่ยมันไปให้มือสะอาดนะคะ ก็เวลาใส่ต้องจับแล้วก็แหวกแล้วก็ ปึ๊บลงไปนะคะ ก็วันนี้ก็ ไม่ใส่ให้ดูนะ แต่ว่าจะมาถอดให้ดูกันนะคะ เวลาถอดนะคะ อย่าให้ใช้เล็บนะ แล้วแค่แหวกนะคะ แล้วก็เลื่อนเลนออกมาอย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วก็หยิบ อย่างนี้ค่ะ อย่าหยิบเลนแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเลนน่ะจะขาดก็ได้นะ และซื้อเพลงด้วย ตาต่างกันมากเลยอ่ะ คือคนละคนจริงๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ เลื่อนเลนออกมาแล้วก็หยิบเลน ง่ายมากนะคะ โอเค วิธีการใส่ก็ใส่ยากนิดนึงนะ จะแบบผมไปดูก่อนนะว่าใส่ยังไงนะคะ วิธีการใส่นะคะ ต้องล้างอย่างนี้ก่อน ล้างเลย ให้สะอาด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 ห้ามเช็ดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเช็ดทิชชู่ของเราที่แบบว่า ทิชชู่อนามัยตอนไหนมากเลยนะ ที่คือแบบว่าผ้าธรรมดาอย่างเงี้ย อาจจะไม่สะอาดพอนะคะ แล้วก็หยิบเลนออกมา ให้นะหยิบมาแล้วก็ คลีบเลยค่ะ คลีบอย่าแรงนะ แล้วก็วางจับเลนเลยวางที่เลนของเรา จึ๊บจึ๊บ จะล่วง แล้วก็วาง ที่มือของเรานะคะ วางให้ตรงๆ ให้มันตรงๆเป็นเป้าบอยไม่เป็นอ่ะ อุ้ยนี่5 นาที 27แล้วอ่ะ แล้วเราก็แหวกนะคะ อุ้ย ล่วง ก็เวลาใส่เนี้ย ปิ้ง นี่นะคะ ก็ใส่มาแล้วนะ หนึ่งข้างเท่านั้นนะคะ อีกข้างหนึ่งใส่ให้ดูนะ อุ้ยหกอุ้ย โอเค อีกข้างนะ แล้วก็เปิดตลับเลนออกนะคะ คีบเลย คีบยากจุง สะบัดเลนวางไว้ที่มือ เอ้ย ถูกแล้ว แล้วก็แหวกอย่างนี้นะ แหวกเลยค่ะ แล้วก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ปะ ก็คือเวลาที่เราแบบว่าเพิ่งจะเริ่มใส่นะคะ เราต้องหลับตา 30 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เป้ง30 นาทีนะคะไอ เลนนะคะก็จะสัมผัสดวงตาดำของเราเพื่อจะไปเข้าที่นะคะ หลับตาแล้วก็เคลื่อนที่นะคะ15 วินาทีแล้วก็ลืมตาเพราะว่าบางทีเลนนะคะอาจจะขยับเขยื้อนไปที่อื่นก็ได้นะคะ และลืมตาส่องกระจกค่ะแล้วดูว่าเลนเนี่ยอยู่กับที่ค่ะเราก็สามารถไปช้อปปิ้งเต็มร้อยทุกที่ค่ะโอเควันนี้ไปก่อน อย่าลืมนะคะกลับมานะคะ6 ชั่วโมงนะเราก็ต้องเปลี่ยนตลับเลนให้สะอาดนะคะล้างเช็ดถูถูถู เราควรจะมีตลับเลน2 อันนะคะเพื่อ1นะคะ เราควรจะเอาน้ำยา1 อันไปใส่ตลับเลนหนึ่งแล้วก็มาล้างก็ล้างอันนั้นนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาเพื่อใส่อันหนึ่งนะคะ ง่ายค่ะนี้เพื่อนๆต้องไปซื้อมานะคะแล้วลองใส่ดูนะคะว่ามันง่ายมากนะคะโอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ ไปนะ